เออนี่ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ใครเป็นคนแรกที่เข้าไปที่เกิดเหตุคดีจ่ายืนยงเหรอ
อ๋อ
ทำไมเหรอพี่
ฉันแค่ติดใจอะไรนิดหน่อยอะ
คดีจ่ายืนยงพวกกู้ภัยแล้วก็ตำรวจท้องที่ครับเป็นชุดแรกที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุ
แต่จริงๆคนที่เข้าไปที่เกิดเหตุคนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นหมอก้องเกียรตินะครับ
พี่หมอเหรอ
ใช่พี่
ขอบใจมากนะ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วพี่ไม่ใช่เหรอที่ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกอะเดี๋ยวผมไปบอกพี่ไอก่อนนะพี่
เฮ้ยมึงไม่เป็นไรหรอกกูไปถึงคนแรกก็จริงแต่กูไม่ได้ทำอะไรนี่พี่ไอเขาอาจจะหมายถึงคนแรกที่เข้าไปตรวจสอบ
เออก็จริงของพี่เหรอ
มึงไปกินข้าวเหอะหิวแล้วไป
เออแต่เฮ้ยพี่รอด้วย
ขอบคุณครับ
ปี สองพันหนึ่ง รสชาติกำลังดีนะครับ
ปีนั้นผมเพิ่งเจ็ดขวบเองครับ
ปีนั้นเป็นปีที่ดีมากสำหรับผมเลยนะครับ
ครับ
เออฮัลโหลคุณ เรื่องที่คุณถามฉันน่ะว่าใครเป็นคนเข้าไปที่เกิดเหตุคนแรกในคดีจ่ายืนยงอ่ะคนแรกที่เข้าไปคือพี่หมอนะหมอก้องเกียรติอ่ะแพทย์นิติเวชเออฉันถามอะไรหน่อยสิคุณจะรู้ไปทำไมอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอ้าเดี๋ยวดิอะไรของเขาอีกเนี่ยโทรมาใช้แค่นี้แล้วก็ไปคิดว่าเป็นคนใช้หรือไง
คุณก้องครับ ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ ครอบครัวคุณไม่กลับมาหาเหรอครับ
คงเป็นผมแหละครับที่ต้องเป็นฝ่ายไปหาพวกเขา ปีนี้คดีเยอะ ต้องทำสรุปรายงานอีกเป็นตั้งๆเลย ผมคงไม่ได้ไปไหนแน่ๆ หรือเรียกง่ายๆว่าคนตายไม่ยอมให้ผมไปเจอครอบครัวก็ได้ครับ
ตอนที่คุณเข้าไปในที่เกิดเหตุคดีจ่ายืนยง คุณไม่เจออะไรผิดปกติบ้างหรอครับ
คดีมันจบไปแล้ว คุณติดใจเรื่องอะไรล่ะ
มีหลายคดีที่เราคิดว่ามันจบไปแล้ว แต่ที่จริงมันอาจจะยังไม่จบก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ก็มีหลายคดีที่มันจบไปแล้ว แต่ที่จริงมันเพิ่งเริ่มต้น <laughs> ผมก็จำมาจากหนังสือที่คุณเขียนไงครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย